รอในกลุ่มแล้ว สำหรับที่ ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ คือ152 บาท นะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดเสร็จแล้วนะครับโอนเงินไป152 บาทอันนี้ช่องทางลัดเลยนะครับส่งสลิปมาที่เพจครัวนะครับเดี๋ยวบอลนุ่นซีดึงเข้ากลุ่มแบบซื้อตอนนี้แล้วก็คือจะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับฉะนั้น แล้วอีแม่บางคนนี่โอ้ซื้อจังใดไปจังใดเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ถึกนะครับก็ตามรายละเอียดที่บอลนุ่นบอกเลยนะครับแม่อย่าไปซื้อในช่วง วันที่8ซึ่งบอลนุ่นก็ยากซึ่งแอดมินก็ยากนะครับเพราะทุกคนจะต้องประจำตำแหน่งหรือประจำจุดตามที่ หัวหน้าเพิ่นว่างมากไว้นะครับว่าผู้ใดอยู่จุดใดจุดใดฉะนั้นวันที่8บอลนุ่นสียากฉะนั้นซื้อเลยนะครับช่วงบอลนุ่นไลฟ์สดอยู่นะครับ ซื้อไปครับรอในกลุ่มแล้ว หัวหน้า ยังคงอยู่ขอนแก่นครับ ที่ขึ้นบ้านใหม่วันที่9นะครับหัวหน้าก็ยังคง เราส่งข่าวมาว่าเราสิมามื้ออื่น ให้เพิ่นกินข้าวไป คือจะไปกินพูนข่อยซ้ำมากินน้ำเจ้าแหม เห็นผู้ซ้ายแล้วก็แลนใส่แลนใส่เนาะ ไปกิน ซื้อครับนี่ไปกินน้ำเพิ่นนี่ก็ได้เอามากินอยู่นี่ก็ได้ นี่ตูบน้อยนี่ เจ้าแหมอุตส่าห์มากินน้ำแหม บรรยากาศดีดีจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวบอลนุ่นก็จะดึงเข้ากลุ่มนะครับแม่อย่าไปซื้อช่วงที่ไลฟ์สดในช่วงวันที่8นะครับมันสิยากซื้อตอนนี้ก็เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ152 บาทนะครับมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นบอลนุ่นคิดว่างานกินเลี้ยงพรุ่งนี้นะครับบอลนุ่นก็สิดึงเข้ากลุ่ม ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับให้ได้เบิ่งก่อนนะครับเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำจิ้มก่อนแล้วก็วันที่7ก็อีกเทื่อนึงนะครับบอลนุ่นก็สิไลฟ์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับที่วัดท่าจอมศรีตำบลดู่อึ่งอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดฉะนั้น1บัตร1ใบ1กำลังใจให้ทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับหัวหน้าเพิ่นก็ยากทั้งพุ่นนะครับ ยากทั้ง สิขึ้นบันไม้แน่แล้วก็ทั้งร้านกาแฟแน่โอ้ยหลายอย่าง นะครับแล้วก็บอลนุ่นก็จะอยู่ทั้งนี้อยู่ทั้งสำนักงาน ก็คอยดูแลน้องๆคอยเบิ่งหันเบิ่งนี่มื้อวานนี่ไปตัดหญ้าวัดแล้วตัดหญ้าทางเขาบ้านแล้วนะครับแล้วก็สนามก็เคลียร์แล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็คือ ไลฟ์สด ขายบัตร ว่าสิพาไปยาม โรงแรมหัวหน้ากับบ่ทันได้ไปแม่ยากหลายอย่างบ่นุ่นหลายอย่างซื้อบัตรนะครับตอนนี้นะครับผู้ใดซื้อ ไม่เคยพลาดเลยครับซื้อตลอดขอบคุณครับ152 บาทนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่บอลนปักหมุดอยู่ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวบอลนดึงเข้ากลุ่มครับ นะครับจิ้มไปที่ลิงก์ ที่ปักหมุดนะครับเดี๋ยวบอลนนเช็คก่อน สวัสดียามแลงครับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยไหมแม่บรรยากาศดีดีฝนกำลังจะตกครับ บรรยากาศดีมากเลย ฝนกำลังสิตก พรุ่งนี้มีงานกินเลี้ยง เลี้ยงส่งท้ายหรือส่งทางปลายสายไปฤดูกาลที่เก่าของหมอลำใจเกินร้อยของทีมงานครับมื้ออื่นกินเลี้ยงภายในนะครับก็จะมี น่าจะมี คอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆแต่ซอแอนมาพร้อมนะครับซอกับมามื้ออื่น นะครับอยู่ณโดมตรงนี้ฉะนั้นเตรียมพร้อมๆครับ ได้อะไรกินลูก ไหนดูสิว้าวใส่เห็ดโขม แซ่บหลาย กินหน่อไม้ไปก่อนหน้านี้คือหน้ากินหน่อไม้ลูก คือมอมแมมแท้ แม่เห็นยายเพื่อนบ่ ไปใส่ สวัสดีใจเกินร้อยสวัสดีครับ ไอ้นนท์ฤดูกาลที่10กลับมาไหม ครับ ไอพรศักดิ์ ยังบ่ฮู้อยู่ว่าฤดูกาลที่10บ่นนท์สิไป อยู่ในส่วนของหม่องใดนะครับ ยังคือทุกคนยังไม่รู้ตัวเองเลยจะแผนการหัวหน้าสิเป็นจังใดไปแบบใดหรือจังใดนะก็ยังไม่รู้ต้องรอชัดเจนคือวันที่9ครับ นะครับ ซื้อบัตรนะครับ สวัสดีใจเกินร้อย สวัสดีบ่าวนนท์ซื้อบัตรนะครับพ่อสมัยอยากไปนะฮะ วันที่8นะมีอรดีแบนเต็มวงนะครับตั้งเวทีคู่กัน2เวที นะครับถ้าผู้ใดบ่มากก็จิ้มลิงก์ที่บ่าวนนท์ปักหมุดอยู่นะครับ152 บาท นะครับแล้วจะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ ซื้อตอนบ่าวนนท์ไลฟ์สดอยู่นะครับจะได้สะดวกรวดเร็วในการซื้อบัตรเสร็จแล้วผู้ใดซื้อบัตรแล้วยังไม่ได้ลิงก์เข้ากลุ่มปิดนะครับก็ทักไปที่ เพจครัวใจเกินร้อยนะครับเพจคณะ เบิ่งเมสเซจบ่ได้นะครับต้องเป็นเพจครัวนะครับ ซึ่งเพจครัวเป็นเพจที่บ่าวนนท์ เป็นแอดมินอยู่อีกหนึ่งเพจนะครับมีเพจคณะแล้วก็เพจครัวซึ่งมนุษย์เป็นแอดมินนะครับฉะนั้น ป้าคือต่อยคือผู้ซ้ายแท้ คือต่อยหันเหลียวมาคือผู้ซ้ายแท้ ไปเปลี่ยนลุคใหม่แล้วไปเห็ดนมคือเขาด้วยนี่
ตายแล้ว
ปีหน้าจะได้เต้นหญิง ว้าว
แกงหน่อไม้ เอานี่บุญไปใส่อ่ะ
มีแกงหน่อไม้มีเครื่องส้มตำ มีข้าวเหนียว บรรยากาศฝนกำลังสิตกรอในกลุ่มแล้วครับ คิดฮอดบอนนท์ ขอบคุณครับอายุ31ปี สวัสดีแม่ศิริวัลครับ รอในกลุ่มแล้วรอในกลุ่มแล้วรอในกลุ่มแล้ว ผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่หน้าเพจตอนนี้เลยนะครับ บานนท์จังได้ดึงเข้ากลุ่มนะจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ มีบรรยากาศ รักใจเกินร้อยขอบคุณครับตอนนี้ ในกลุ่มก็หลายเราได้แม่ในกลุ่มปิดก็หลายคนแล้วหลายท่านแล้วนะครับ ฉะนั้น
อยู่ในห้องแพ้
เจ้าไปใส่เจ้าไปกินใส่ เอาตักไปแกงหน่อไม้
ไม่มีห้วยว่าบ่มี
ยายบ่มกินข้าว